สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆในการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ คลิปที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับทรงกลมกับวงกลมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง วงกลมกับวงรีค่ะ เด็กๆคงมีคำถามนะคะ ว่าวงกลมกับวงรีมันต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบในคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเกี่ยวกับ วงกลมกับวงรีที่เราเรียนมาแล้วในชั้นป.1 กันค่ะ ครูนวลตัดกระดาษแข็งมาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ครูนวลถามว่ากระดาษแข็งรูปนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ มองเห็นชัดเจนไหมคะ เป็นวงรีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วงรีนะคะ ต่อไปค่ะ กระดาษแข็งรูปนี้ค่ะ สีเขียวค่ะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆวงกลมค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ก็มีลักษณะเป็นอะไรคะเด็กๆ วงกลมเหมือนกันใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วนี่ล่ะคะ วงรีหรือวงกลมคะเด็กๆ วงรีนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราบอกกันได้ชัดเจนใช่ไหมคะ ว่าอันไหนเป็นวงกลม อันไหนเป็นวงรี แต่คุณนวลก็มีคำถามนะคะ ถ้าเกิดว่า มันเป็นรูปใกล้เคียงกันแบบนี้ล่ะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ สองรูปนี้เด็กๆบอกได้ไหมคะ ว่ารูปไหนเป็นวงกลม รูปไหนเป็นวงรีคะ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราจะบอกได้ยังไงดีคะว่าอันไหนเป็นวงกลม อันไหนเป็นวงรีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำ กิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับวงกลมกับวงรีนี่แหละค่ะ พอทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆจะตอบครูนวลได้ทันทีเลยนะคะ ว่าอันไหนเป็นวงกลมไหนเป็นวงรีค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆในบัตรภาพนี้ค่ะ วงกลมหรือวงรีคะ เห็นชัดเจนว่าเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ครูนวลตัดออกมาค่ะ ตัดกระดาษ เป็นรูปวงกลมออกมาเป็นอันนี้นะคะ ขนาดเท่ากันเลยนะคะ กับที่อยู่ในบัตรภาพค่ะ นี่นะคะ แล้วเราจะมาทำการสำรวจกันค่ะ ว่ามันเป็นวงกลมนะคะ แล้ววงกลมเนี้ยมีลักษณะยังไงเราถึงเรียกว่ามันเป็นวงกลมนะคะ นี่คุณนวลตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วคุณนวลจะพับค่ะ พับครึ่งนะคะ เด็กๆพับเป็นกันใช่ไหมคะพับครึ่งค่ะ คำว่าพับครึ่งแปลว่าอะไรคะ ก็ต้องพับให้สองข้างนะคะของรอยพับทับกันสนิท แบบนี้นะคะนี่ สองข้างของรอยพับทับกันสนิทแบบนี้นะคะ เลยขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องให้ทับกันสนิทเลยค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้มือกรีด ให้มันอยู่ตรงรอยนี้นะคะนี่ค่ะ ขีดแบบนี้นะคะแบบนี้เรียกว่าพับครึ่งค่ะ นี่ เราพับครึ่งวงกลมแล้วนะคะ ได้เป็นแบบนี้ค่ะ เราพับครึ่งด้านนี้เราก็ได้แบบนี้เราลองพับครึ่งอีกด้านอื่นดีไหมคะ ว่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ นี่คุณนวลพับครึ่งอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ คุณนวลก็พับกระดาษให้มันสองข้างของ รอยพับทับกันสนิทเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะคะพับครึ่งแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ รอยพับเด็กๆอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวคุณนวลใช้ปากกาขีดให้ค่ะ เดี๋ยวคุณนวลมีปากกามานะคะ ปากกาสีแดงค่ะคุณนวลจะขีดเป็นรอยพับครั้งที่1นะคะสีแดงค่ะ ใช้ปากกาขีดเป็นสีแดงนะคะ รอยพับครั้งที่1เป็นสีแดงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ คุณนวลขีดให้ดูนะคะรอยพับครั้งที่1เป็นสีแดง นี่ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ ขีดรอยพับครั้งที่1เป็นสีแดงค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเมื่อกี้คุณนวลพับ2ครั้งใช่ไหมคะ คุณนวลก็ขีดรอยพับครั้งที่2สีอะไรดีคะสีเขียวค่ะรอยพับครั้งที่2เป็นสีเขียวนะคะ เมื่อกี้เด็กๆมองไม่ชัดเจนนะคะคุณนวลก็เลยใช้การขีดตามรอยพับนะคะ เห็นไหมคะคุณนวลคะ คุณนวลมองไม่เห็นนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณนวล จัดให้เด็กๆทุกคนมองเห็นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณนวลจะ ขีดสีเขียวตามรอยพับครั้งที่2นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆทุกคนเห็นไหมคะ สีเขียวเป็นรอยพับครั้งที่2นะคะ แล้วถ้าพับอีก ครั้งที่3ล่ะคะ คุณนวลพับแนวนี้นะคะครั้งที่3พับแบบนี้ค่ะ ครั้งที่3พับตามแนวนี้นะคะ นี่พับตามแนวนี้ค่ะ คุณนวลก็จะใช้ปากกาสีน้ำเงินขีดเป็นรอยพับครั้งที่3ค่ะ นะคะ คุณนวลจะขีดให้ดูนะคะเด็กๆ นี่ค่ะรอยพับครั้งที่3เห็นไหมคะ มีรอยพับ3ครั้งนะคะ แล้วรอยพับทั้ง3ครั้งนี้จะเป็นยังไงคะเด็กๆ เราลองวัดความยาวกันดูไหมคะ ความยาวรอยพับครั้งที่1สีเขียวใช่ไหมคะ คุณนวลลองวัดดูนะคะ การวัดจำได้ไหมคะ
บอกนะ
เดี๋ยวเริ่มที่ตัวเลข0นะคะ
จะลงไปยืนบอก
แล้วก็ ถ้ามาถึงเลขอะไรคะ เลข20ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ จาก0ถึง20ใช่ไหมคะ แสดงว่ารอยพับครั้งที่1มีความยาวเท่าไหร่คะ 20 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณนวลจะบันทึกไว้นะคะ เผื่อเด็กๆลืมค่ะ รอยพับครั้งที่1สี ครั้งที่1สีแดงนะคะคุณนวลวัดสีแดงนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวลองวัด
在有偏右边。
สีแดงนะคะ วัดสีแดงค่ะ เลข0นะคะ แล้วก็ ยาวมาถึงเลข20ใช่ไหมคะ แสดงว่ารอยพับสีแดง ยาวเท่าไหร่คะ 20 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ คุณนวลบันทึกไว้นะคะ รอยพับสีแดง 20 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ รอยพับสีเขียวนะคะ รอยพับสีเขียวค่ะ คุณนวลวัดรอยพับสีเขียวนะคะ จาก0ไปจนถึง ตัวเลขอะไรคะเด็กๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ 0 ไปถึง 20 เหมือนกันใช่ไหมคะ รอยพับสีเขียวก็ต้องยาว 20 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปคุณนวลจะวัดรอยพับ ครั้งที่3นะคะ สีน้ำเงินค่ะ เห็นไหมคะ จากเลข0ไปถึงเลขอะไรคะเด็กๆ ตรงนี้เลขอะไรคะเด็กๆ 0 ไปจนถึงตัวเลขตรงนี้คือเลข 20 นั่นเองค่ะ 0 ถึง 20 แสดงว่า รอยพับสีน้ำเงินยาว 20 เซนติเมตรนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ รอยพับทุกเส้นเป็นยังไงคะ มีความยาว 20 เซนติเมตรเท่ากันนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆลองเดาไหมคะ ถ้าครูนวลพับรอยพับอีกเยอะๆ อีกหลายๆเส้นจะมีความยาวเท่ากับ 20 เซนติเมตรไหมคะ เดี๋ยวครูนวลทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวลองพับ อีกหลายๆครั้งนะคะ เส้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นที่ 4 ค่ะ คุณนวลก็วัดตามรอยพับนะคะ วัดตามรอยพับ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ วัดตามรอยพับเห็นไหมคะ 0 ถึง 20 เหมือนกันใช่ไหมคะ แสดงว่ารอยพับนี้ก็มีความยาว 20 เซนติเมตรค่ะ แล้วคุณนวลลองพับอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องพับให้สองข้างทับกันสนิทนะคะ ถึงจะเป็นการพับครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วคุณนวลก็จะวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอยพับนี้ก็มีความยาวเท่าไหร่คะ 0 ถึง 20 ก็ 20 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ แสดงว่าวงกลมนะคะ ไม่ว่าเราจะพับครึ่งไปแนวไหนนะคะ ความยาวของรอยพับก็จะมี ความยาวเท่ากันใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าวงกลมขนาดเล็กล่ะคะ จะมีความยาวเท่ากันแบบนี้หรือเปล่า เราลองมาดูนะคะ เราต้องพิสูจน์ให้เห็น ทุกวงกลมทุกขนาดนะคะ นี่ค่ะ วงกลมขนาดเล็กค่ะ ครูนวลพับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ครูนวลก็ขีดให้เห็นชัดเจนนะคะ รอยพับอันนี้ สีเขียวค่ะ นี่ แล้วก็พับครึ่งหลายๆแบบนะคะ พับครึ่งอีกแบบหนึ่ง แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วคุณนวลก็จะใช้ สีแดงขีดนะคะ จะได้เห็นรอยพับชัดเจนนะคะ สีแดงขีดค่ะ แล้วก็ พับครึ่ง อีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่พับครึ่งต้องให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทนะคะ เพราะว่าเราพับครึ่งค่ะ นี่เราก็ขีดใช้สีน้ำเงินนะคะ ขีดลองดูนะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดความยาวของรอยพับนะคะ สีเขียว วัดความยาวนะคะ 0 ถึงตัวเลขอะไรคะ เลข 10 ใช่ไหมคะ ดังนั้น สีเขียวมีความยาว รอยพับสีเขียวยาวเท่าไหร่คะ 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ 10 เซนติเมตรนะคะ บันทึกไว้นะคะ เดี๋ยวลืมค่ะ ต่อไป รอยพับสีแดงค่ะ รอยพับสีแดงเห็นไหมคะ จาก 0 ถึงอะไรคะ 0 ถึง 10 เหมือนกันใช่ไหมคะ แสดงว่ารอยพับสีแดงมีความยาว 10 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปรอยพับสีน้ำเงินนะคะ รอยพับสีน้ำเงินค่ะ เราก็จะวัดความยาวเหมือนกันนะคะ จาก 0 ถึงเลขอะไรคะ ถึงเลข 10 นะคะ แสดงว่ารอยพับสีน้ำเงินก็มีความยาว เท่าไหร่คะ 10 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ จากการบันทึกเด็กๆเห็นอะไรคะ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมขนาดใหญ่นะคะ เมื่อกี้นะคะที่เราวัดวงกลมขนาดใหญ่ก็มีความยาว ทุกเส้นของรอยพับเท่ากันนะคะ วงกลมขนาดเล็กทุกเส้นของรอยพับก็เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือสมบัติของวงกลมนะคะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วทุกเส้นของรอยพับนะคะ ไม่ว่าจะเส้นไหนนะคะ มีหลายเส้นเลยนะคะ แต่ทุกเส้นมีความยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาสำรวจวงรีกันนะคะ ว่าวงรีจะมีสมบัติแบบนี้เหมือนกับวงกลมหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้นี้บัตรภาพที่เป็นรูปวงรีค่ะ นี่ค่ะ บัตรภาพที่เป็นรูปวงรีนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ บัตรภาพที่เป็นรูปวงรีครูนวลจะตัดวงรีนี้ออกมานะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการพับ เวลาเราสำรวจเราจะได้สำรวจง่ายๆค่ะครูนวลตัดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ขนาดเท่ากันเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ขนาดเท่ากันเลยเนาะตัดออกมาแล้ว คุณจะใช้การพับเหมือนวงกลมนะคะ เราอยากจะรู้ว่าวงรีวงนี้มีสมบัติเหมือนกับวงกลมที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นเราก็ต้องพับครึ่งใช่ไหมคะนี่ค่ะ พับครึ่ง พับครึ่งวงรีนะคะเห็นไหมคะ พับครึ่งวงรีค่ะ การพับครึ่งก็ต้องให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทแบบนี้นะคะ ห้ามเลยนะคะให้ทับกันสนิทได้พอดีค่ะ นี่ แล้วคุณนวลจะขีดนะคะใช้สีแดง ขีดตามรอยพับ ครั้งที่หนึ่งค่ะ สีแดงขีดนะคะ นี่ค่ะ แล้วพับอีกด้านหนึ่งได้ไหมคะ นี่เราพับอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ต้องให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ แล้วเราก็จะขีดนะคะใช้สีน้ำเงินขีดตามรอยพับ ครั้งที่สองค่ะ นี่นะคะสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ นี่นะคะขีดค่ะสีน้ำเงิน สองเส้นแล้วนะคะ เราจะพับอีกด้านหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณนวลลองพับอีกด้านหนึ่งดูนะคะแบบนี้ นี่ พับได้แต่ว่าสองข้างเป็นยังไงคะ สองข้างทับกันไม่สนิทนะคะแบบนี้แสดงว่าไม่ใช่การพับครึ่งค่ะ แล้วถ้าพับทางด้านนี้ล่ะคะ สองข้างของรอยพับก็ ทับก็เป็นไงคะทับกันไม่สนิทแสดงว่าไม่ใช่การพับครึ่งนะคะดังนั้นวงรีเราพับครึ่งกันได้แค่2แบบนะคะ2แบบนี้เท่านั้นเองแล้วเรามาลองวัดดูความยาวนะคะ ของเส้นที่เราพับนะคะ ตามรอยพับว่าความยาวเท่ากันหรือไม่นะคะ เส้นสีแดงค่ะ เส้นสีแดง เด็กๆวัดความยาวได้เท่าไหร่คะ จากเลขอะไรคะ เลข 0 ถึงอะไรคะ ถึง เลข 13 นะคะตรงนี้คือ 13 แสดงว่าความยาวของเส้นสีแดงเท่ากับเท่าไหร่คะ 13 เซนติเมตรนะคะคุณนวลจะบันทึกไว้ค่ะรูปที่ 1 ความยาวเส้นสีแดง 13 เซนติเมตรค่ะ มาเส้นสีน้ำเงินนะคะเด็กๆ เส้นสีน้ำเงินเราเริ่มวัดจากเลข0นะคะ ไปจนถึง นี่เห็นไหมคะตัวเลขอะไรคะ20นะคะดังนั้นสีน้ำเงินมีความยาว20ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ความยาวของเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินเท่ากันไหมคะไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะเอ๊ะแล้วถ้ารูปอื่นล่ะคะ จะมีสมบัติแบบนี้ไหมถ้าเป็นวงรีรูปอื่นล่ะคะ คุณนวลลองเอาวงรีรูปอื่นมาวัดดูนะคะ มาพับแล้วก็วัดดูค่ะ ความยาวของวงรีรูปนี้นะคะเด็กๆนี่ค่ะ คุณนวลก็จะพับเหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหมคะ
ใช่ผมบอกแล้ว
พับครึ่งนี่ค่ะ เห็นไหมคะพับครึ่ง ได้หนึ่งแบบแล้วนะคะพับครึ่งได้แบบไหนอีกคะ ทางนี้ใช่ไหมคะแบบนี้เราก็จะพับครึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะ นี่ค่ะ พับครึ่งได้แบบที่2แล้วใช่ไหมคะ พับครึ่งแบบอื่นได้ไหมคะพับครึ่งทางนี้ได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะว่า สองข้างของรอยพับเป็นไงคะไม่ทับกันสนิทนะคะแล้วเราจะพับครึ่งทางนี้ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้นะคะสองข้างของรอยพับก็ไม่ ทับกันไม่สนิทนะคะ ดังนั้นเราก็เลยได้รอยพับที่พับครึ่งแค่2แบบนะคะแล้วเราก็จะขีด เส้นตามรอยพับค่ะ นะคะแล้วก็วัดความยาวนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆเส้นสีน้ำเงินนะคะ เส้นสีน้ำเงิน เอาสีแดงก่อนนะคะมันจะได้เหมือนกันค่ะเด็กๆสีแดงค่ะ สีแดงขีดปุ๊บค่ะแล้วก็วัดความยาวใช่ไหมคะจากเลข0ถึงเลข7ใช่ไหมคะแสดงว่าเส้นสีแดงมีความยาว7เซนติเมตรนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ ต่อไปคือเส้น สีน้ำเงินนะคะเส้นสีน้ำเงินค่ะ ขีดเส้นแล้วเราก็ดูความยาวใช่ไหมคะจากเลข0ถึงเลข18ใช่ไหมคะแสดงว่าเส้นสีน้ำเงินมีความยาว18เซนติเมตรนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ เด็กๆได้ข้อสังเกตอะไรบ้างคะ วงรีนะคะพับครึ่งได้2แบบค่ะแต่ว่าความยาวของเส้นที่พับครึ่งเป็นยังไงคะไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะเห็นสมบัติของวงกลมกับวงรีหรือยังคะวงกลมนะคะพับครึ่งได้หลายแบบนะคะแล้วทุกเส้นมีความยาวเท่ากันค่ะแต่วงรีพับครึ่งได้แค่2แบบนะคะ ทุกเส้นมีความยาวไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะเด็กๆแบบฝึกหัดนะคะมีรูปกำหนดมาให้ค่ะ รูปที่1ค่ะเด็กๆรอยพับคือเส้นปะนะคะ บอกได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะเด็กๆรูปแรกรูปที่1รอยพับไม่เท่ากันใช่ไหมคะความยาวไม่เท่ากันแสดงว่า เป็นวงรีนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อไปรูปที่2ค่ะ รอยพับเท่ากันแน่นอนใช่ไหมคะมีความยาวเท่ากันแสดงว่ารูปที่2ต้องเป็นรูปอะไรคะ วงกลมนะคะ รูปที่3ค่ะ ถึงแม้ว่ารอยพับมันจะเป็นยังไงคะการพับครึ่ง ที่เป็นยังไงคะ การพับครึ่งในแนวทะแยงนะคะแต่ว่ารอยพับครึ่งนั้นก็มีความยาวเท่ากันนะคะ ดังนั้นรูปที่3ก็ต้องเป็นรูปแบบไหนคะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆเป็นวงกลมนะคะต่อไปรูปที่4ค่ะ รอยพับเป็นยังไงคะ ความยาวไม่เท่ากันนะคะแสดงว่ารูปที่4ก็ต้องเป็นรูปอะไรคะ วงรีนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ นี่เลยค่ะวงกลมกับวงรีแตกต่างกันใช่ไหมคะแตกต่างกันยังไงคะ วงกลมมีรอยพับหลายเส้นนะคะแต่ละเส้นเป็นยังไงคะยาวเท่ากันวงรีมีรอยพับครึ่งแค่กี่เส้นคะ2เส้นและ2เส้นนี้ยาวไม่เท่ากันค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงกลมและวงรีว่าต่างกันยังไงวันนี้กลับบ้านอย่าลืมทำการบ้านนะคะทบทวนบทเรียน จะได้เรียนเก่งๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ